ครับบัดที่นี่ก็ มา ตลาดมะละกอครับนี่ที่นี่เอาบักมะละกอไปขาย นี่ครับ บักมะละกอมะละกอ มีแต่พันธุ์โกโก้ ตลาดมะละกอมะละกอ มะละกอทั้งนั้นเลย ครับนี่ สุดยอดครับ นี่พันธุ์ฮอลแลนด์ครับเนี่ยแต่ยังมันสุกดีส่ำใด ตลาดมะละกอ นี่ บักมะละกอ ครับตลาดมะละกอทั้งนั้นเลยกัน ครับซื้อมะละกอไปขายครับ เจ๊เป็นกำลังเรียกอยู่